ราศีธนู การงานดีเจริญก้าวหน้า การเงินดี รายได้หลายทาง ความรักดี สุขสมหวัง สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีธนูครับ พยากรณ์ดวงรายสัปดาห์กันนะครับ ช่วงวันที่ สี่ถึงสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของชาวลัคนาราศีธนู ก่อนเข้าเนื้อหาขอเชิญชวนชาวลัคนาราศีธนูครับ พิมพ์คอมเมนต์ก่อนนะครับว่า ธนูดวงดีทุกเรื่อง หรือว่าท่านใดที่ต้องการพรอันประเสริฐก็พิมพ์คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ขอให้ทุกท่านสุขสมหวังทุกเรื่องทุกประการที่ท่านพิมพ์ลงไปครับ สัปดาห์นี้พยากรณ์เรื่องของวาสนาการงานการเงิน ความรักนะครับ ดาววาสนาครับชาวลัคนาราศีธนูครับมีดาวพฤหัสบดีครับช่วงนี้เป็นราชาโชคครับวาสนาดีนะครับเพียงแต่จรถอยหลังเช่นนี้ก็คือว่าได้เกี่ยวข้องกับเรื่องเก่าๆเดิมๆครับแล้วแก้ไขปัญหาได้นะครับรวมถึงการมีคนอายุน้อยกว่าช่วยเหลือคุณนะครับคนในครอบครัวก็หมายถึงลูกหลานบริวารครับดวงส่งเสริมคุณนะครับ ช่วงนี้ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวช่วยพันธุด้วยนะครับความหมายก็คือว่า ดาวเช่นนี้ก็หมายถึง มักเกี่ยวข้องกับโชคลาภนะครับถ้ามองเรื่องของเลขนำโชคก็คือเลขเกี่ยวกับบ้านทะเบียนบ้านทะเบียนรถนะครับแต่ถ้ามองเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัวหมายถึงได้เคลียร์ใจได้แก้ไขปัญหาก่อนก่อนหน้านี้ที่ไม่เข้าใจกันเนี่ยมาพูดคุยแล้วความสัมพันธ์ดีขึ้นนะครับดาวพระเกตวันที่หนึ่งถึงเจ็ดนะครับช่วงนี้อยู่ที่มรณะก็มีเกณฑ์ที่จะมีดาวคุ้มภัยมาป้องกันนะให้กับคุณด้วยนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มภัยให้กับคุณนะครับการเดินทางก็เดินทางไกลก็ปลอดภัยครับสุขภาพก็มีเกณฑ์ดีขึ้นนะครับ ดาวพระจันทร์ครับเจริญมรณะนะครับวันที่สามถึงสี่ก็มาอยู่ที่เรือนปุตตะครับแต่เข้มแข็งเป็นความหมายทางที่ดีครับช่วงนี้ก็มักจะมีมีโชคมีลาภจากการเดินทางไกลมีโชคความสำเร็จครับหรือว่าการทำงานมักมีลูกน้องบริวารหรือเครือข่ายที่ดีครับช่วยเหลืองานคุณนะครับ ห้าถึงเจ็ดครับช่วงนี้ก็เป็นความหมายดีเช่นเดียวกันนะครับ ความมรณะได้อยู่กับเรือนอริท่านใดที่ทำงานมีการแข่งขันสูงคุณมีโอกาสเป็นผู้ชนะครับมีโชคมีชัย สอบแข่งขันคัดเลือกประกวดประมูลคุณมีโอกาสสูงที่เป็นผู้รับคัดเลือกนะครับ ซึ่งเรามาต่อที่ดวงการงานครับชาวลัคนาราศีธนูนะครับมีดาวพระพุธครับดาวเจ้าเรือนการงานช่วงนี้ก็ยังจรกลับมาดีแล้วนะครับวันที่หนึ่งถึงเจ็ดดาวเริ่มฟื้นแล้วนะครับอยู่ที่เรือนสุภาก็มัก ได้รับความช่วยเหลืออย่างดีนะครับงานมีการพัฒนาตนเองการทำงานมักมีผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนช่วยเหลือครับท่านใดทำมาค้าขายหมายถึงลูกค้านะครับลูกค้าประจำลูกค้ารายใหญ่ซื้อของคุณอย่างต่อเนื่องนะครับยอดขายก็ยังถือว่าเฮงปังดีกว่าช่วงเดือนที่แล้วด้วยนะครับ ดาวพระศุกร์ครับเจ้าเรือนลาภะช่วงนี้ก็เป็นราชาโชคครับก็มักมีโชคลาภจากการทำงานยากหรือว่าการช่วยเหลือคุณนะครับหรือว่าการเดินทางไกลติดต่อประสานงานทางไกลนะครับชาวลัคนาราศีธนูถือว่าทำได้ดีได้รับรายได้พิเศษด้วยนะครับ แล้วก็การสังคมก็ถือว่าดีครับเป็นเทวีโชคและอยู่ที่เรือนปุตตะ ทำงานร่วมกันนะครับกับเพื่อนพ้องน้องพี่มิตรสหายช่วยเหลือคุณดีนะครับโดยเฉพาะคนที่อายุน้อยกว่าใครทำงาน มีสายการบัญชานะครับคุณเป็นหัวหน้ามักมีลูกน้องช่วยเหลืองานดีครับ ดาวพระอาทิตย์นะครับเจริญสุภะช่วงนี้เข้มแข็งครับเป็นเกษตรก็มองว่าการทำงานมักได้รับความช่วยเหลือจากผู้บังคับบัญชาหัวหน้าเจ้านายเป็นอย่างดีครับอาทิตย์ใหม่เรื่องของเกียรติยศชื่อเสียงหรือว่าขั้นตำแหน่งด้วยนะครับท่านใดที่ทำงานบริษัทองค์กรถือว่าตลอดเดือนนี้เลยนะครับมีเกณฑ์สูงที่จะได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับ ดาวพระอังคารครับเจริญปุตตะนะเรื่องของงานใหม่ครับช่วงนี้ก็หยิบจับที่เริ่มได้นะครับดาวเป็นมหาจักร ถือว่าดวงเปิดแล้วนะครับเรื่องของงานใหม่ท่านใดที่ว่างงานมีโอกาสสูงมากครับในรอบหนึ่งเดือนครึ่งนับจากนี้จะได้รับงานให้ทำช่องทางอาชีพให้เลือกเป็นงานที่ดีแล้วก็ถูกใจคนด้วยครับ ท่านใดที่อยากจะเพิ่มผลิตภัณฑ์ตัวใหม่สินค้าตัวใหม่จากงานเดิมก็ทำได้นะครับเปิดกิจการสาขาใหม่ได้ครับ ต่อที่ดวงการเงินครับชาวลัคนาราศีธนูครับมีดาวพระเสาร์ครับเจริญการเงินนะครับช่วงนี้ยังถือว่าถอยหลังก็จริงครับเป็นเกษตรที่เรือนสัจจะการเงินภาพรวมก็ยังคงดีต่อเนื่องเพียงแต่อาจจะลดน้อยถอยลงบ้างครับยอดขายเฉลี่ยบางท่านก็เพิ่มขึ้นก็จริงแต่รายจ่ายมันเพิ่มตามครับหรือว่าบางท่านค้าขายเนี่ย ควบคุมให้ดีครับเรื่องของลูกหนี้ครับถ้าขายพยายามขายเป็นเงินสดครับเป็นลูกหนี้จะทำให้เราอึดอัดใจแล้วก็อาจจะมีภาวะเรื่องของการบริหารลำบากนะครับในช่วง ปลายเดือนนะครับ ส่วนเรื่องของรายได้รายทางก็ถือว่ามีนะครับเพราะว่าสถิตอยู่ที่เรือนซาชาครับมักมีการสังคมที่ดีนะครับมีเครือข่าย connection วันหน้าก็เห็นโอกาสช่องทางงานใหม่ๆธุรกิจใหม่ที่สร้างเงินให้กับคุณนะครับ ดาวพระเสาร์ครับเจ้าลาภะของโชคลาภทางการเงินนะครับถือว่ามีครับแต่ต้องเรียกว่าดวงได้อย่างเสียอย่างครับต้อง ต้องบางครั้งต้องสูญเสียของชำรุดเสียหายบางอย่างแล้วคุณได้โชคลาภทางการเงินมานะครับท่านใดที่เป็นนักเทรดที่ติดลมบนอยู่มีโอกาสจะกลับมาฟื้นนะครับ เรื่องของการลงทุนนะครับผลตอบแทนจะกลับมาดีขึ้นนะครับแล้วก็เรื่องของกระแสเงินสดสภาพคล่องก็ถือว่าดีนะครับช่วงนี้ถือว่า หมุนได้เพียงแต่ต้องระวังรายจ่ายช่วงปลายเดือนครับอยู่ที่เรือนมรณะอาจจะมีรายจ่ายเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพร่างกายของคุณนะครับคนในครอบครัวของคุณบางท่านก็มีรายจ่ายเกี่ยวกับการเดินทางครับการซ่อมแซมยวดยานพาหนะก็ดูแลให้ดีครับรายได้บริหารให้ได้ครับก็จะผ่านไปได้นะครับการเงินจะได้มีสภาพคล่องแล้วก็มีทรัพย์สินในวันข้างหน้าได้ครับ ดวงความรักครับชาวลัคนาราศีธนูครับดาวพระพุธนะครับเจริญคู่ครองครับท่านใดที่มีแฟนมีคนรักอยู่แล้วช่วงนี้ถือว่าความรักกลับมาดีขึ้นครับกลับมาฟื้นแล้วนะครับมีโอกาสที่สนับสนุนกันดีนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือญาติผู้ใหญ่สนับสนุนกันเป็นความรักที่สร้างเนื้อสร้างตัวไปด้วยกันครับส่วนผู้ที่ยังโสดนะครับ ช่วงนี้ก็ถือว่าดีอยู่นะครับดาว เรื่องของรักใหม่เข้มแข็งมากนะครับเป็นมหาจักรมีเกณฑ์ที่จะ พบรักจากการทำงานหรือสายงานวิชาชีพเดียวกันกับคุณนะครับเข้ามาพูดคุยช่วงนี้นะถือว่าส่งเสริมกันดีนะครับแล้วก็ดาว แห่งความรักก็ถือว่าอยู่ที่มรณะยังไงซักก็ต้องดูใจกันยาวๆครับบางครั้ง อาจจะต้องเจอตัวตนจริงๆก่อนนะแต่ถ้าพูดคุยกันออนไลน์อย่างเดียวไม่ได้นะครับต้องดูใจกันยาวๆแล้วก็ปรึกษาญาติผู้ใหญ่ครับ สรุปรายสัปดาห์ครับชาวลัคนาราศีธนูนะครับการงานถือว่าดีมากนะครับเจริญก้าวหน้าการเงินก็ดีครับรายได้หลายทางครับก็แค่ระวังรายจ่ายในช่วงปลายเดือนแค่นั้นแล้วก็ความรักภาพรวมถือว่าดีสุขสมหวังครับ ท้ายนี้ครับกระผมก็ขอเชิญชวนชาวลัคนาราศีธนูพิมพ์คอมเมนต์นะครับว่าธนูดวงดีทุกเรื่อง ขอให้ท่านดวงดีทุกเรื่องครับ การงานก็ดีมีความก้าวหน้า การเงินก็ดีมีทรัพย์สินความรักก็ดีโชคลาภเป็นของคุณ ตลอดปีและตลอดไปครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ